สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์หมอผ่าตัดสมองโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของว่าผู้ป่วยทางสมองเนี่ยควรจะปฏิบัติตัวยังไง อย่างบางคนที่เป็นคนไข้ผมนะฮะที่เป็นโรคหลอดเลือดสมอง ที่มีความพิการหรือไม่มีความพิการก็แล้วแต่นะครับหรือบางคนอาจจะนอนติดเตียง หรือบางคนอาจจะใช้ชีวิตใกล้เคียงปกตินะฮะบางคนใช้ชีวิตไม่ต้องไปทำงานละเนี่ยอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะครับหรืออยู่ในวัยเกษียณละนะครับก็จะมีคำถามมากมายจากคนไข้ผมว่าเออแล้วคนไข้แบบเนี้ยเขาควรจะทำยังไงวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของว่าควรจะทำตัวอย่างไรนะครับในช่วงยุคโควิดกำลังระบาดหนักนะฮะในระลอกที่สามนะครับอันที่หนึ่งเลยตอนนี้เนี่ยข่าวดีก็คือว่าเขาให้ลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนแล้วนะวัคซีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกานะครับเพราะวัคซีนมีข้อดีมากกว่าข้อเสียข้อดีของวัคซีนเลยก็คือว่าถ้าท่านสัมผัสกับเชื้อโรคโอกาสติดลดลงนะฮะหรือสัมผัสเชื้อโรคและติดเชื้อแล้วถ้าเป็นโรคความรุนแรงจะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อท่านเป็นโรคทางสมองอยู่แล้วเนี่ยมีสิทธิ์นะครับตาม priority หนึ่งเลยก็คือว่าท่านมีโรคประจำตัวของโรคหลอดเลือดสมองอีกอันนึงนะครับที่เขาให้ไปฉีดได้ตอนนี้ก็คือว่าผู้ป่วยหรือคนปกติที่อายุเกินหกสิบปีเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อแรกถ้าถามผมว่าท่านควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับในช่วงนี้ก็คืออันที่หนึ่งฉีดวัคซีนลงทะเบียนซะข้อดีมากกว่าข้อเสียข้อที่สองคือทำสุขภาพจิตของท่านให้ดีนะครับมันมีผลยังไงกับภูมิต้านทานการที่เรามีสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยอันที่หนึ่งเลยอย่าไปเสพข่าวที่มันลบๆข่าวปลอมตอนนี้มีเยอะมากอย่าไปเสพเยอะครับออกกำลังกายดีกว่าดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่ายิ่งท่านไปเสพข่าวลบเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสารเคมีในสมองของท่านเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียดออกมานะครับพอฮอร์โมนแห่งความเครียดหลั่งออกมาปุ๊บภูมิต้านทานท่านจะต่ำทันทีขอเตือนเลยนะครับว่าคนไข้ผมทุกคนนะครับที่เป็นโรคทางสมองขอความกรุณาอย่าเสพข่าวที่มันลบๆครับไปออกกำลังกายหรือทำอะไรก็ได้ให้สุขภาพจิตท่านดีแล้วภูมิต้านทานของท่านจะดีทันทีนะครับฮอร์โมนแห่งความเครียดจะทำให้ภูมิต้านทานของท่านต่ำอันนี้คือข้อที่สองข้อที่สามปฏิบัติตัวตามมาตรฐานของการป้องกันโควิดอ่ายังไงนะครับก็คือสามอย่างนั่นแหละกลับไปสู่เบสิกก็คือว่าอันที่หนึ่งเลยถ้าออกจากบ้านนะครับใส่แมสถ้าออกจากบ้านพกเจลแอลกอฮอล์นะครับหรืออยู่ในบ้านก็แล้วแต่พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้บ่อยนะครับเมื่อสัมผัสสิ่งของที่มาจากข้างนอกเว้นระยะห่างนะครับถ้าออกจากบ้านเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวตามมาตรฐานเลยก็คือว่าใส่แมสนะครับเมื่อออกจากบ้านเว้นระยะห่างเมื่อออกจากบ้านล้างมือนะครับให้บ่อยที่สุดเมื่อท่านสัมผัสสิ่งของยิ่งออกนอกบ้านถ้าสัมผัสอะไรเนี่ยยิ่งต้องล้างมือนะครับข้อที่สี่คนที่อยู่ในบ้านเดียวกับผู้ป่วยทางสมองเนี่ยกรุณา ให้ความร่วมมือ เช่น สมมุติบุพการีเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตก็แล้วแต่นะครับเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ท่านไปทำงานนอกบ้านมา โปรดอย่ามาสัมผัสผู้ป่วย ให้ท่านอาบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยแล้วท่านถึงจะมาดูแลบุพการี หรือถึงจะมาสัมผัสบุพการีท่านที่เป็นโรคทางสมองอยู่นะครับ หรือใครๆก็แล้วแต่ที่อยู่บ้านเดียวกันนะครับ คนใช้ที่บ้าน คนดูแล อันนี้ยิ่งต้องควรระวังนะครับ และก่อนที่จะสัมผัสผู้ป่วย เช็ดมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปถ้าท่านเป็นผู้ป่วยทางสมองนะครับ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ไม่ว่าอาการจะหนักหนาสาหัสใดๆก็แล้วแต่นะครับ ต้องปฏิบัติตัว สี่ อย่างนะครับ หนึ่ง ลงทะเบียนรับวัคซีนของผมเองเนี่ยฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับซีโนแวคเข็มที่สองตาม certificate นะครับเนี่ยอันเนี้ยนายประชากัญญาประสิทธิ์ซึ่งได้รับวัคซีนซีโนแวคครบสองโดสเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่สองทำสุขภาพจิตให้ดีนะครับอย่าเสพข่าวลบๆออกกำลังกาย นะฮะข้อที่สามปฏิบัติตัวตามมาตรฐานของการป้องกันโควิด ข้อที่สี่ผู้ร่วมในชายคาเดียวกันผู้ที่อยู่บ้านเดียวกันต้องให้ความร่วมมือขอให้ท่านปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากนายแพทย์ประชากัญญาประสิทธิ์ขอบคุณครับ